พอดีวันนี้ลูกสาวเขาไม่ได้ใช้เขานอนอยู่ค่ะท่านอาจารย์ค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุ ครับ หลังจากที่เมื่อวานได้สนทนาก็ ทำได้ก็ทำในสิ่งที่เหมาะควร นะครับเหมาะสมแล้วถูกต้องแล้วนะครับ ตอนนี้อาการทางจิตรู้สึกยังไงบ้างครับ
อาการทางจิตที่ท่านอาจารย์มีเมตตาให้ข้าพเจ้าต่อเนื่องจากธรรม ตรงที่แล้วมาก็คือมีอวิชชาห่อหุ้มด้วยการที่เกิดขึ้นจริงเป็นแบบนั้นแล้วก็ได้ทำตาม พระอริยวินัยด้วยการทำตามเดินตามท่านอาจารย์ผู้นำจิตอะค่ะ แล้วก็เข้าไปดู ท่านอาจารย์ส่งพระสูตรมาที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้อ่านเนื่องจากที่ข้าพเจ้าไปภารกิจข้างนอกช่วงระหว่างนั้นนะคะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์เข้ามาอีกก็เป็นธรรมอีกแต่เป็นธรรมที่เป็นได้ความรู้จากองค์อวิชชาที่มาห่อหุ้ม แล้วก็เป็นองค์ใหญ่คือนิวรณ์ห้าพอข้าพเจ้ามีเวลาข้าพเจ้าก็ ไปดูอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าใจทราบชัด ด้วยพระสูตรด้วยข้าพเจ้าก็เข้าใจว่าถ้าข้าพเจ้ามีเวลานะวันนั้นที่ข้าพเจ้าไปทำธุระข้างนอกอะค่ะได้มาอ่านก่อนนะคะข้าพเจ้าก็จะทำก็จะกลับมาเร็ว ท่านอาจารย์ผู้นำจิตก็ไม่ต้องเหนื่อยยากลำบากสอนแต่ด้วยสภาวะที่ข้าพเจ้าต้องมารับตรงนี้อะค่ะข้าพเจ้าก็น้อมรับ แล้วก็เข้าไปทำตามไปอ่านพอมีเวลาแล้วอย่างเดียวก็เข้าไปอ่าน ก็ได้ทราบว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าได้รับธรรมมาจากท่านอาจารย์ตั้งแต่ปฐมฌานจนไล่ขึ้นมาเรื่อยๆตามวิชาของพระพุทธองค์อะค่ะ ก็คือเข้าใจด้วยสัญญาด้วยแล้วก็ได้ทิ้งสัญญาด้วย แต่มาสุดท้ายเนี่ยข้าพเจ้า ไม่ผ่านเพราะว่าข้าพเจ้าก็ไปใช้สัญญาค่ะท่านอาจารย์ด้วยความเพลินนะคะ ด้วยความเพลินไปก็ทำให้ได้สภาวะธรรมที่เป็นบทเรียนที่จะได้เข้าใจมากขึ้นเหมือนเปรียบเสมือนว่าท่านอาจารย์มีเมตตากรีดเข้าไปข้างในจิตของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้ายังใช้สัญญาอยู่ด้วย กับขณะเดียวกันกรีดเข้าไป การกรีดครั้งเนี้ยก็คือ ได้นำวิชา กลับไปทบทวนได้อย่างลึกซึ้งกว่าเดิมท่านอาจารย์กรีดเข้าไปการกรีดเข้าไปเนี่ยข้าพเจ้าก็กรีดเองด้วยองค์ อวิชชาของข้าพเจ้าที่ได้รับข้าพเจ้าก็เป็นแบบนั้นข้าพเจ้าก็ ใช้จิตเนี่ยค่ะก็ได้สภาวะกระแทกเข้าไปด้วยองค์อวิชชาด้วย ขณะเดียวกันท่านอาจารย์มีเมตตาต่อเนื่องกับข้าพเจ้า ก็ได้พยายามดึงขึ้นมาด้วย พระสูตรด้วยอนุสาสนีปาฏิหาริย์ด้วยทุกอย่างที่เป็นพระสัทธรรมจริงๆของพระพุทธองค์อะค่ะ ก็ได้กรีดเข้าไปด้วยตรงนี้ค่ะได้เกิดอนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่มากค่ะท่านอาจารย์ที่ข้าพเจ้า ได้ดับผัสสะด้วยมรรคสีองค์ธรรมตรงนี้ค่ะสำคัญมากแล้วก็เป็นวิชาที่ท่านอาจารย์ให้สุดท้ายเนี่ยค่ะ พอจิตเข้ามาปุ๊บข้าพเจ้าก็ต้องเป็นผู้เดินตามเขาได้เขาก็สภาพเป็นอนุสาสนีปฏิหารตรงตามจริงนะคะตามที่ ท่านอาจารย์บอกว่าถ้าข้าพเจ้าได้อ่านเนี่ยค่ะคืออนุสาสนีปฏิหารจะเกิดกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ได้รับแบบนั้นจริงๆเมื่อวานนี้ข้าพเจ้าได้เข้าไปทบทวนนะคะที่มีเวลา ตรงที่ชาฤาษีค่อยๆหายไปหายไปค่ะที่เกิดขึ้นในจิตอะค่ะท่านอาจารย์อวิชชาหายหายไปได้หายไปด้วยมรรคสีองค์ธรรมด้วยข้าพเจ้าที่ได้เข้าไปเสพไปอ่านในพระสัทธรรมในพระสูตรของนาคสูตรอะค่ะสุดท้ายของนาคสูตรอะค่ะคือโดย ชาฤาษีไม่มายุ่งกับข้าพเจ้าเลยก็คือว่า ได้อนุสาสนีปฏิหารแบบ ถูกต้องตรงจริงอะค่ะข้าพเจ้าก็ถ้าผู้ใดไม่ได้มาสดับมาเรียนรู้ มาเดินตามที่ท่านอาจารย์ผู้นำจิตให้ก็จะไม่ทราบอะค่ะก็จะไม่ทราบคำพูดที่ข้าพเจ้าได้บอกจากตรงนี้จากจิตข้าพเจ้าที่ได้รับให้ท่านอาจารย์ฟังอะค่ะ ทีนี้พอสภาวะธรรมที่ได้อ่านจากข้างนอกก่อนนะคะอนุสาสนีปฏิหารทำให้ชาฤาษีค่อยๆหายไปหายไป ก็ยังมีอยู่บ้างแต่ว่าขณะเดียวกันก็ได้วางไปเลยค่ะท่านอาจารย์นิ่งสงบระงับเลยค่ะ ก็เกิดความสงบระงับตรงนั้นก็ได้เสพสุขเวทนาขึ้นมาค่ะ จิตปราโมทย์เป็นที่ข้าพเจ้าไม่เคยได้รับ แล้วต่อจากนั้นข้าพเจ้าก็ ทำตามทุกอย่างเลยค่ะท่านอาจารย์ตรงด้วยพระสูตรจบที่นาคสูตรนะคะที่ข้าพเจ้าเข้าใจซาบซึ้งเลยตรงนี้ค่ะ ก็คือได้ชวนทำอยู่ในพระสูตรตรงนี้ด้วยก็จบอยู่ตรงนี้ข้าพเจ้าก็ไม่ยึดด้วยข้าพเจ้าทราบแล้วค่ะก็คือไม่ยึดทุกอย่างก็เดินตามอย่างเดียวดีที่สุดแล้วก็เข้าใจไปเรื่อยๆแล้วก็ได้วิชากลับมาแบบซาบซึ้งกว่าเดิมที่ไม่ใช่สัญญานะคะท่านอาจารย์ที่แล้วมาก็คือใช้สัญญาเข้ามาด้วยค่ะท่านอาจารย์ด้วยเวลาหรืออะไรข้าพเจ้าเข้าใจแล้วก็
ก็
ค่ะ
ท่านพูดสัญญาต้องพูดให้หมดเนาะเป็นสัญญาชาฤาษี
ค่ะสัญญา
ไม่ใช่สัจจะสัญญาเรียนแห่งพระองค์
ไม่ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ อันนั้นเป็นสัญญาของชาฤาษีเนาะ
ค่ะท่านอาจารย์
ที่เขาเข้ามาก็เรียกว่ามารเข้าสิงกายภพ เมื่อมารเข้าสิงกายภพเมื่อไหร่ นะครับ ความที่ท่านจะมีสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมจะไม่เกิด เนื่องจากทิฏฐิผิด ทิฏฐิผิดนะสัมมาทิฏฐิกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิกลายเป็นมิจฉาสังกัปปะ เพราะว่าการดับผัสสะจะไม่เกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นก็จะไม่ตรงตามอริยวินัย นะครับ ตรงนี้จึงมีผล เมื่อองค์นี้พังองค์ปัญญาไม่เกิดองค์วิตกก็จะมาถล่มทันที องค์เวทนาก็จะไม่ทราบชัดรู้ชัด นะครับ พอเข้าใจไหมแบบนี้
พอเข้าใจซาบซึ้งค่ะท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าน้อมกราบขอโอกาส
ดูเชิญต่อได้ครับ
ค่ะน้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์ค่ะ แล้วช่วงที่ข้าพเจ้ามีองค์อวิชชาห่อหุ้มอะค่ะ ด้วยขณะเดียวกันข้าพเจ้าก็รักศรัทธาพระพุทธพระธรรมท่านอาจารย์แต่ข้าพเจ้าด้วยวิชาห่อหุ้มด้วย ข้าพเจ้าก็มีความสับสนวุ่นวายอยู่ในจิตขณะเดียวกันข้าพเจ้าก็ใช้มรรคทีสี่องค์ธรรมอันนี้แต่ขณะเดียวกันยังไม่มีสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้อง สัมมาทิฏฐิไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นชาฤาษีก็เข้าแทรก เวลาถามไหลไปสู่ธรรมอะค่ะก็ไม่ให้ไหลค่ะ แต่ผู้มีความเพียรก็พยายามเพราะว่าพยายามจะไปให้ถึงอะค่ะเท่าที่ข้าพเจ้าผู้เดินมามีความเพียรขณะนั้นอยากไปให้ถึง ขณะเดียวกันก็ไปไม่ได้ด้วยมิจฉาทิฏฐิอยู่ก็คือยึดมานะของตนเองด้วยวิชาที่ห่อหุ้มอยู่ ก็ทำให้ทำไหลไปสู่ธรรมด้วยความยากลำบากมีแต่ทุกขเวทนาเท่านั้นที่เกิดขึ้นมีทุกขเวทนาเท่านั้นที่ตั้งอยู่ แล้วมีทุกขเวทนาเท่านั้นที่ยังไม่ดับไปทุกครั้งค่ะท่านอาจารย์ที่ข้าพเจ้าฝืนค่ะ
กับสาธุ ทุกเวทนาที่ปรากฏไม่ใช่เป็นทุกเวทนาของพระอริยะ
ค่ะ
แต่เป็นเวทนาของชาฤาษี นะครับอันนั้นเป็นเวทนาของชาฤาษีไม่ใช่เวทนาของพระอริยะเนื่องจากอะไรไม่ทราบชัดรู้ชัดว่าเหตุเกิด ที่ไหนเหตุดับที่ไหนในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ทราบสภาวะที่จะสลัดออกไม่ทราบถึงปฏิปทา นะครับคุณแห่งรูปโทษแห่งรูปก็จะไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นการเพ่งพินิจด้วยสาม ด้วย ความเป็นธาตุในความเป็นอายตนะด้วยความเป็นปฏิจจสมุปบาทจึงล้มเหลวหมด นะครับอินทรีย์ห้าพละที่มีกำลังก็อ่อนกำลังทันที นะครับผลจะตามมาแบบนี้ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่ ไม่เหมาะสมที่พระสาวกจะเข้าไปสนใจกับเขาอีกต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งใจกันใหม่ทำกันใหม่สร้างอินทรีย์ขึ้นมาใหม่ นะครับแล้วเขาค่อยๆเสื่อมลงไปนะครับค่อยๆเสื่อมลงไป เชิญต่อได้เลยครับท่าน
น้อมน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ค่ะน้อมน้อมกราบขอโอกาสค่ะแล้วพูดถึงผลเพราะว่าทุกข์เท่านั้นที่ยังอยู่เพราะว่าเป็นชาฤาษีเป็นทุกข์ของชาฤาษี อนุสาสนีปฏิหารตรงนี้ก็ไม่เข้ามาได้เพราะว่ายังมีสมาธิมีมิจฉาทิฏฐิอยู่ก็ผลที่ได้รับนะคะท่านอาจารย์ที่ข้าพเจ้าได้รับ ที่ข้าพเจ้าก็คือว่าจะทำตรงนี้ไม่ไปต่อ ยังไม่เข้าใจ ซาบซึ้งแล้วก็ผลที่ได้รับระหว่างวันนะคะกายที่จากเบาสบายนะคะ ด้วยการดับผัสสะด้วยมรรคทีสี่องค์ธรรมมีสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้องมีสัมมาสังกัปปะที่ถูกต้องจากที่กายโล่งๆเบาสบายข้าพเจ้ามีผลค่ะได้รับผลนะคะก็คือว่า กายของข้าพเจ้า เขากายสังขารข้างในอะค่ะ เขาให้ข้าพเจ้าแทงอยู่ตรงหัวใจบ้าง นะคะอยู่ตรงปอดบ้างอย่างนี้ค่ะท่านอาจารย์ค่ะเป็นอยู่แบบนี้ แต่ด้วยที่ข้าพเจ้าอะค่ะ ข้าพเจ้าก็มีวิบากตรงนี้อะค่ะข้าพเจ้าก็เปรียบเสมือนกับคน เป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วคือข้าพเจ้าคือถ้ามากกว่าอะไรเงี้ยข้าพเจ้าก็ไม่อยากได้อะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะด้วยกรรมตรงนี้ค่ะเขามาส่งผลให้ข้าพเจ้าด้วยในระหว่างนั้น เพราะฉะนั้น เขาขอพูดเต็มที่เลยค่ะท่านอาจารย์ถ้าท่านอาจารย์ไม่มีเมตตาที่สูงกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ไม่สามารถกลับมาแบบนี้ได้เร็วพลัน ตรงนี้ค่ะก็เป็นความซาบซึ้งของข้าพเจ้าที่ว่าข้าพเจ้าได้นุสาสนีปฏิหาริย์ได้วิชาที่ข้าพเจ้ายังไม่เข้าใจด้วยเพิ่มเติมเข้ามาด้วยตรงนี้ค่ะก็เลยเข้าใจทราบชัดขึ้นมาค่ะท่านอาจารย์เขาก็มาแทงตลอดแทงไม่ใช่แทงตลอดแบบพระพุทธองค์ค่ะแทงตลอดแบบชาฤาษีให้ข้าพเจ้าได้เจ็บแล้วเวลาระหว่างกลางคืนค่ะ ก็ไปเดินสมาธิอีกเพราะว่าความสับสนข้าพเจ้าก็มีความศรัทธาด้วย แล้วก็ศรัทธาต่อท่านอาจารย์ด้วยศรัทธาที่ข้าพเจ้าเคยได้รับมาข้าพเจ้าก็ยังทำเท่าที่ข้าพเจ้าทำได้ ทีนี้ส่งผลบนอาสนะก็คือว่า ทำไหลแบบชาฤาษีอะค่ะที่บอกอะค่ะแล้วก็ ไม่สงบระงับแต่ขณะเดียวกันผู้เดินมาก็ยังมีวิชาพระพุทธองค์ติดตัวอยู่ตรงนั้นก็พยายามจะทำก็ทำไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วทำเขาไปหยุดอยู่ตรงไม่ให้ข้าพเจ้าไหลผ่านค่ะ ไปอยู่ตรงช่วงหน้าแข้งอะค่ะ เหมือนจะไหลอะค่ะแต่ไม่ไหลค่ะท่านอาจารย์แล้วก็มีชาฤาษีอยู่ติดตลอดค่ะชาฤาษีที่ว่าองค์ใหญ่มาก ติด ข้าพเจ้าตลอดก็คือว่าจริงๆอ่ะเขาจะต้องสุดท้ายแล้วอะค่ะเข้านิโรธ ครั้งที่ ไม่ว่านิโรธครั้งที่สองที่มีอุเบกขาปราโมทย์ค่ะก็จะผ่านไปแล้วก็จะเกิดทุกขเวทนาอีกครั้งหนึ่งก็ทราบชัดเป็นทุกขเวทนาที่ไม่ทุรนทุรายสามารถผ่านไปได้ ตรงนี้ค่ะเขาก็ ข้างในอะค่ะโทษของชาฤาษีก็คือว่า เบรกข้าพเจ้าตรงหน้าแข้งค่ะไม่ข้าพเจ้าไปข้าพเจ้าอยู่ตรงนั้นค่ะแล้วเวลาออกก็คือให้ข้าพเจ้าออกแบบอยู่อย่างนั้นมึนๆตื้อๆเบื่อก็เบื่อหน่ายยิ่งเบื่อหน่ายเข้าไปอีกอย่างเงี้ยค่ะท่านอาจารย์ก็เป็นซึมเศร้าอีกก็เบื่อเอายังไงก็คือตรงนั้นก็คือสัมมาทิฏฐิผิดไม่มีสัมมาทิฏฐิเลยค่ะข้าพเจ้าก็ท้าทายอยู่ข้างในว่าแต่ไม่ได้ท้าทายพระพุทธองค์อะค่ะเอาไงก็เอาเถอะข้าพเจ้าก็ไม่เข้าใจแล้วตรงนี้ค่ะถ้าไม่มีผู้นำจิตองค์สถาที่มุต ที่ถูกที่มีเมตตานะคะตรงนี้ก็คือหลุดไปอยู่แล้วค่ะท่านอาจารย์ไม่สามารถกลับมาได้ตรงนี้ข้าพเจ้าสามารถพูดได้ แบบด้วยความซาบซึ้งแบบนี้ค่ะท่านอาจารย์ก็ไม่สามารถพูดได้มากกว่านี้แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะท่านอาจารย์ จนสุดท้ายเมื่อวานนี้ค่ะพอกลับมาตรงเมื่อวานนี้เข้าใจทุกอย่าง ก็จบอะค่ะท่านอาจารย์ก็จบ แล้วก็กายเขาก็เบาจิตเบาขึ้นมาค่ะแล้วเวลาขึ้นไปแทงตลอดในสมาธิ ก็ทำงานไม่ยากลำบากค่ะท่านอาจารย์ก็ส่งผลทุกอย่างก็ส่งผลแต่ว่า ขณะเดียวกันก็ยังมีชาฤาษีแต่ว่าไม่ ชาฤาษีที่ไม่ส่งผลอะไรมากเลยทราบอยู่ในจิตด้วยการดับผัสสะด้วยมัทธิสีองค์ธรรมไม่สนใจค่ะ คือซาบซึ้งตรงพระสูตรอะค่ะตรงนั้นที่พระพุทธองค์ที่
พระสูตรอะไรครับที่
พระสูตรของนาคสูตรค่ะ
ทราบคุณ
แต่เข้าใจด้วยวิชา
อ๋อสาธุ
ที่ท่านอาจารย์มีเมตตาส่งให้ข้าพเจ้าที่มีทั้งอวิชชาห่อหุ้มแล้วก็มีทั้งราคะโทสะโมหะว่ามีโทษมีผลช้าเร็วแบบไหนข้าพเจ้าก็อ่านมาลำดับสุดท้ายซึ่งข้าพเจ้าก็ทราบแล้วแต่ด้วยความมี ตรงนั้นก็คือยังมีชาฤาษีอยู่ ทำให้ยังไม่ได้กรีดเข้าไป เพราะว่าเคยได้รับแล้วอะค่ะ
เรียกว่า
แล้วทีนี้
ตลอดเนาะ
ค่ะ
ก็คือเข้าไปแทงตลอด
ค่ะ
นะเข้าไปแทงคู่หัวใจ
ค่ะท่านอาจารย์ แต่
เข้าไปโดยสภาวะก็คือไปเปิดธรรมนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทำให้ อวิชชาที่หุ้มห่ออยู่หลุดกระจายออกได้นะครับ ด้วยอนุสาสนีวิหารที่ส่งมอบให้นะครับพระสูตรของพระองค์ แล้วก็ อธิบายการเดินมรรคเข้าไปใน การเขียนด้วยการกำหนดสมาธิให้ท่าน นะครับที่เขียนให้ท่าน วัชรีมีบุญเนกท่านโดนวิญญาณหลอกอีกแล้ว ทั้งหมดเป็นเหยื่อล่อมารออกมาท่านก็กำหนดดับผัสสะด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมเพียงแค่นี้เท่านั้นนะครับ สิ่งทั้งหมดทั้งปวงจะปรับสมดุลธาตุสี่ได้เอง อย่าเชื่อตัณหาที่คอยกระซิบอย่าประมาทอย่าตื่นเต้นอย่าอยากอย่ากลัวอย่าลังเลสงสัยอย่าฟุ้งซ่าน ดับผัสสะด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมเพียงแค่นี้เท่านั้นนะครับ ราคะโทสะโมหะจะไม่กำเริบวิตกจะสงบระงับชาฤาษีจะเข้าสิงกายผมไม่ได้มารจิตจะไม่ปรากฏ นะครับทางแก้เข้าสู่พระนิพพาน มีทางเดียวครับอนุโมทนาสาธุครับ เป็นไงครับได้อ่าน สภาวะนี้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง เมื่อท่านได้อ่าน
ข้าพเจ้าเมื่อวานนี้ข้าพเจ้าได้ไล่ขึ้นไปแบบนี้ค่ะท่านอาจารย์ที่ว่าราคะโทสะโมหะไปทวนวิชาเดิมก่อนที่ข้าพเจ้าได้รับอะค่ะข้าพเจ้าอ่านทวนแบบนี้ขึ้นไปค่ะอ่านไปราคะโทสะโมหะเป็นอย่างไร ความโกรธเป็นอย่างไร แล้วก็อวิชชาห่อหุ้มเป็นไฉน
เป็นพระสูตรที่ส่งให้เนาะ
ค่ะ ที่ท่านอาจารย์มาเป็นชุดให้ข้าพเจ้ามีเมตตาให้ข้าพเจ้าลำดับแบบนี้เลย
สาธุ
แล้วก็
เป็นแพ็กเกจเลย
ใช่ค่ะที่ข้าพเจ้ายังไปธุระข้างนอกอยู่วันนั้นจริงๆข้าพเจ้าก็ไม่สามารถคือไม่สะดวกในการเปิดอ่านนะคะท่านอาจารย์ ค่ะข้าพเจ้าก็แล้วก็ซึ่งที่ไม่ได้อ่านนะคะข้าพเจ้าก็ไปผัสสะจริงๆเพราะว่า ด้วยยังมีอวิชชาห่อหุ้มอยู่ค่ะก็เขาก็ไปอีกอย่างเงี้ยค่ะทีนี้สุดท้ายข้าพเจ้าได้รับธรรมจากท่านอาจารย์เมื่อวานนี้ข้าพเจ้าซาบซึ้งท่านอาจารย์แล้วก็ด้วยธรรมที่ท่านอาจารย์ให้ข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้ากลับไปอ่านทบทวนหมดเลยที่ว่าที่ไม่มีเวลาค่ะก็ข้าพเจ้ามาอ่าน ตรงนั้นนะคะท่านอาจารย์อ่านขึ้นไปแล้วก็ไปจบด้วยนาคสูตรตรงนี้ค่ะ ก็คือเข้าใจเลยค่ะที่ข้าพเจ้าต้องรักและศรัทธาพระพุทธองค์แบบไหนถึงจะถูกต้อง แล้วที่ข้าพเจ้าผ่านมาไม่ใช่เลยค่ะ
สาธุ ก็บัดนี้ก็ได้รู้แล้วใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรนะ ก็ทุกท่านก็สามารถ ผิดพลาดได้ที่ผิดพลาดเนี่ยไม่ใช่ตัวท่านหรอก เป็นกิเลส เป็นมารจิต นะครับเป็นอาสวะทั้งหมดเป็นจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณทั้งหมด ที่เขาสิงอยู่กับทุกท่านที่มีอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นผู้เดินมรรคยังมีแรงสู้อยู่นะเขาพร้อมที่จะสู้ เพราะฉะนั้นท่านก็เพียงแต่สร้างความเพียรใหม่ นะครับแล้วก็ต่อสู้ไปกับเขาใหม่ นะครับมาตอนเนี้ย ผู้มีความเพียร ก็รู้แล้วซาบซึ้งแล้ว ผู้มีศรัทธาก็รู้แล้วซาบซึ้งแล้วเพราะฉะนั้นท่านก็ประสานกันรวมกัน นะครับเมื่อเข้าใจแล้วเมื่อรู้แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะชีวิตใหม่ก็จะปรากฏ นะครับพอเข้าใจไหมท่านวัชรีมีบุญเนก
ค่ะบอกเข้าใจแล้วค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ไม่เป็นไรนะน้ำตาแห่งปิติ เป็นน้ำตาที่ซาบซึ้งนะเป็นน้ำตาที่เข้าใจในพุทธองค์เข้าใจในครูบาอาจารย์และสหธรรมิกนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างพลาดได้หมดนะทุกท่าน ทุกท่านพลาดได้หมดแม้ตัวเรา ก็พลาดได้ นะถ้าไปหลงเพียงนิดเดียว นะครับสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกท่านนะเพราะฉะนั้นจึงพระองค์จึงตรัสอย่าประมาท ใช่ไหมอย่าประมาทนะสำคัญที่สุดเพราะความประมาทนี่คือไม่สำรวมอินทรีย์ไม่สำรวมอินทรีย์คือไม่เดินมรรควิธีสี่ของธรรม เมื่อเดินไม่มาเดินมรรควิธีเนี่ยก็จะเจอกับราคะโทสะโมหะนี่แหละหัวหน้าใหญ่ความเพลินก็จะมานิวรณ์ห้าใช่ไหมวิตกวิจาร ปิติปัจฉาฤษีแล้วก็ลมอาสาสะปัสสะ ที่จะแสดงให้ดับอยู่เรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จึงจะมาเต็มระบบ เห็นไหมครับในสภาวะที่จะทำให้ท่านอยาก ให้ตื่นเต้น ใช่ไหมให้ประมาท ใช่ไหมไม่ให้กลัวอะไรทั้งสิ้น นะเก่งกล้าสามารถไปหมด นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เมื่อเข้าใจแล้วก็ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ พอเข้าใจอย่างท่านวัชรีมีบุญเอนก
ข้าพเจ้าพอเข้าใจแล้วค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
เดี๋ยวเราขออนุญาตใช้เวลากับท่านเพียงแค่นี้ก่อนนะเรากำลังขับรถมาส่งของเดี๋ยวลูกค้าจะเช็คของแล้วเดี๋ยวจบตรงนี้เดี๋ยวเราจะโทรเข้าไปใหม่นะ
ค่ะน้อมน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ค่ะน้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะน้อมน้อมกราบสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับท่านวัชรีมีบุญสาธุ